ใช่เก็บไว้หน่อย ไหน เฮ้ยตั้งคอโชว์ว่ะ หนีกล้องเหรอแม่มาทางนี้หนูไปทางนู้น
อืม เฮ้ย
ไม่เป็นแล้วเหรอ
พูดเหรอ
ฮะ
ง่าว ง่าว
โอเคโอเคไอ้เหี้ยกูต้องต้องลุกว่ะเมื่อกี้เพราะว่ากูก็ไม่รู้ว่ามันแบบแน่น
กลัวหายใจไม่ออกเออ
แน่นท้องเอออะไรหรือเปล่า
เธอก็อย่าไปดูดิ มันไม่ใช่ท่าเลยแล้วเธออันนี้เธอนอนราบไปแล้วหนึ่ง
อ่า ฮะ
เฮ้ยพูดเหรอ มันพูดหรือมันหายใจไม่ออกวะ ฮะ
มันก็เลออยู่นะเว้ยเธอ
<laughs>
อะไรลูก อือ อือ อือ
ไม่ร้องก็พอแล้ว
อืม
แต่ควรหลับเวลาเนี้ย
อุ้ยตดอีกแล้ว
ลมเยอะ <laughs> ดู
เหนียงออกอะ หืม
สวยมาก
เอ๊ะ
เสื้อก็เซ็กซี่ชัดเลยเฮีย
เออ โชว์หัวนมเหรอลูก
<laughs> โอ้ย
จะอะไร ไม่ร้องก็พอแล้วนะ โอ้ยแรงเยอะเกิน
ถีบอะไร
แรงเยอะเกินถีบพ่อเลยเหรอ อืมอืมอืม แรงเยอะนะเนี่ย อืมมันเตะพ่อเลยเว้ย อะไรวะ
เนี่ยทำปาก <laughs> ทำปากอยากแดกกันอะ
เฮ้ย มันเตะพร้อมตดเลย
อืม ให้กินต่อไหมเออทำปากกัน <laughs> ดูทำปาก
อือหือดูดิ้นดูดิ้น ดูดิ้น อ้าวโอ้ยตดแล้ว
ตัวเนี้ย
อืม
ตดจริงปะเนี่ย
ตด ได้ยินทั้งรู้สึกได้ทั้งลมทั้งนี่เลย
เอาเอา
อุ๊บ ทั้ง
ไอ้เหี้ยลูกกู เนี่ย ดากัน
เออ
หน้าโคตรงง
ให้ออกไหมเนี่ย
นั่นเลย โอ้ยหาวสักที หาวิธีเลย หาวแล้ว
ไม่ต้องนอนแล้วห้าม
ให้ให้รีบนอนเลย
ห้ามเลย